สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยน IP Address นะครับของ Epson รุ่น ที เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ ทู นะครับ โดยใช้ NFC นะครับในการเปลี่ยน ก็คือเอาโทรศัพท์ไปแตะแล้วก็จะมีแอปตั้งค่าของ Epson นะครับผม โอเค เริ่มเลยก็คือจริงๆแล้วรุ่นนี้นะครับมันเป็นระบบบลูทูธนะ แต่บางบางครั้งเราอยากจะใช้แลนนะครับ ก็ต้องมีการตั้งค่า IP นิดนึงบางแต่ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเสียบสายแลนเข้าไปเนี่ยเครื่องเนี่ยจะแจกเลข IP มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่บางทีเราไม่อยากได้เลขนั้น หรือว่าบางท่านเอาไปเสียบที่บ้านแล้วมันไม่ปริ้น IP ออกมานะครับ เราก็ตั้งค่าให้บังคับให้มันใช้เลข IP ที่เราต้องการซะเลยนะครับผมอ่ะทำทำตามนี้เลยนะครับ อันดับแรก เราจะต้องดูค่า status ของเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องตอนนี้มันได้รับ IP หรือว่าเป็นเลขอะไรอยู่หรือเปล่านะครับ โดยการพิมพ์ self test ออกมา ขั้นตอนคือกดปุ่ม feed ค้างไว้ครับ แล้วกดเปิดเครื่อง โดยที่กดปุ่ม feed ค้างไว้ยาวๆเลยจนกว่ามันจะพิมพ์มาครับ นี่มันจะพิมพ์กระดาษออกมาใบหนึ่งนะครับนะครับ ในส่วนนี้มันจะหาตรงเนี่ย IP address เนี่ย ตอนนี้คือ none เลย ไม่มีเลข IP address นะครับ ยังไม่ได้ ตอนนี้ผมไม่ได้เสียบสายแลนนะ แต่ว่าผมสามารถตั้ง IP ให้มันไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ในที่นี้จะใช้เป็น Android นะฮะ แล้วก็ต้องมี NFC ด้วยนะ อ่า วิธีการเนี่ยก็คือเราแค่เอาโทรศัพท์ของเราไปแตะตรงโลโก้ตรงเนี้ย แตะจุ๊ดนะเครื่องมันจะมันจะสั่นเบาๆทีหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ถามว่าจะต่อบลูทูธกับเครื่องนี้หรือเปล่านะครับ กด yes ไปเลยนะครับ เพราะขั้นตอนเนี่ยเราจะต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าผ่านบลูทูธเลยแล้วเครื่องมันก็จะต่อบลูทูธกันแล้วนะครับ ลองเข้าไปเช็คดูในนี้ในบลูทูธนี่มาแล้วนะครับ ชื่อว่า ที เอ็ม สามศูนย์ ทู ตัวนี้นะครับ เลขสองนี่นะอ่าต่อบลูทูธเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องใช้แอปพลิเคชันของ Epson นะครับ ในการเข้าไปตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ Play Store เลย โหลดแอปชื่อว่า ที เอ็ม Epson TM Utility นะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ install ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยครับอ่าระหว่างดาวน์โหลดนะครับ ก็คือตอนนี้เราจะเปลี่ยน IP address เครื่องพิมพ์ให้มันอยู่ในวงเดียวกับมือถือเครื่องนี้นะครับมือถือเครื่องนี้ผมต่อ Wi-Fi ไว้นะครับ เราจะเข้าไปดู IP address ยังไงนะครับ ว่ามือถือได้ IP อะไรอยู่วงไหนนะครับสำหรับใครใช้ Android นะครับ Samsung เข้าไปที่การตั้งค่าครับ เลื่อนมาล่างสุดเลย About Phone ตัวนี้ ภาษาไทยก็คือเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ สถานะก็คือ status ครับ คลิกเข้าไปเลยครับไหนโทรศัพท์เราจะแจ้งจะบอกเลข IP อยู่ตรงนี้นะครับ IP address ของผมเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งแปดเก้า นะครับ เวลาเปลี่ยน IP เราต้องเปลี่ยนให้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ ก็คือเลข สาม ชุดหน้าต้องเป็นเลขเดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนเลขชุดสุดท้ายนะครับ เราสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลข สอง ถึงเลข สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เลือกมาสักเลขหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ของผมเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วกันนะครับ มาดูแอป อ่าแอปโหลดมาเรียบร้อยนะ กดเปิดขึ้นมาครับ อันดับแรกเราจะต้องให้แอปกับเครื่องเนี่ยมันเจอกันก่อนนะครับ โดยเข้า จิ้มไปที่เลือกตรงแถบน้ำเงินด้านบนเนี่ย จึ๊บนะครับ แล้วก็ตรงนี้อนุญาตไปนะครับ เราจะแตะให้มันรู้จักกันโดย N F C นะครับ ให้เลือกเป็นแถบที่สามตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็มันจะบอกว่าให้ให้เอาโทรศัพท์ไปแตะเลย ก็เหมือนเดิมเราไปแตะกัน ตึ๊บนะครับ มันจะสั่นเบาๆนะครับ นี่มันก็ถามว่าเราจะต่อกับเครื่องยังไง ก็เลือกบลูทูธครับ อ่า รอสักครู่เดี๋ยวเครื่องมันจะดึง สถานะ status ของของตัวเครื่องมาที่แอปของเรานะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเปลี่ยนชื่อรุ่นเป็น ที เอ็ม เอ็ม สามศูนย์ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เครื่องกับ แอปเนี่ยมันมันเจอกันแล้ว นะครับ เรา test เบื้องต้นนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Check Printer Operation เนี่ยมันจะมี Check Printer เนี่ยกด test พิมพ์สักอันหนึ่ง มันจะต้องพิมพ์ออก ผ่านแอปนี้ นี่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ test font อะไรทั่วไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วกด back มานะครับ เมนูของการเปลี่ยน IP address นะครับ อยู่ในนี้ครับ Change Printer Setting นะครับ รอมันหมุนก่อน รอนะครับ โอเค เมนูชื่ออันนี้ครับ Various Setting Network ครับ เข้าไปเซตเลย นี่จะเจอบรรทัดที่เขียนว่า IP address นะครับ ก็จิ้มเลือก IP address นะครับ ปกติมันจะเป็น automatic อยู่นะครับ ด้านบนให้เราเปลี่ยนเป็น manual ครับ manual โอเค มันจะมีเลขเรากรอกได้เลย ผมก็ใส่เลขที่ผมต้องการเข้าไป คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะฮะ gateway ก็ใส่หน่อยนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ gateway ก็คือเลขสามชุดแรกเหมือนกันนะครับ แล้วตัวสุดท้ายเป็นหนึ่งนะครับ มานี่ผมอ่านได้ค่านี้แหละ เสร็จแล้วมันไม่มีหน้าบันทึกนะ ในหน้านี้ให้เรากด back ไป แล้วก็ back ไปอีก back ไปอีก นี่
ฮัลโหล
กดตรงนี้ set to printer ครับ จิ้มเลยเลือก
อ๋อ
มันจะมีแถบสถานะอยู่นะครับ
เดี๋ยวแล้วเราจะสองทุ่มแล้ว
ให้สังเกตนะครับ จังหวะนี้ที่มันส่งเนี่ย เครื่องเรามันจะมีไฟมันจะกระพริบวบแวบวบแวบมีเสียงชึกชักชึกชักนะครับ คือมันกำลังตั้งค่า อยู่ รอ
พี่แดงคนนั้น
รออยู่นะครับ อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ละ เดี๋ยวไฟมันจะสลับไปสลับมานะครับ มันกำลังตั้งค่าส่งค่าไปยังเครื่องพิมพ์อยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็น pop-up บอกนี้ setting change success เรียบร้อย กดโอเคครับ จบแล้วตอนนี้เครื่องมันจะต้องเปลี่ยน ไอ พี แล้ว อ่าทำการทดสอบดูนะครับ ปิดเครื่องครับ แล้วพิมพ์ self test อีกทีหนึ่งนะ กดปุ่มฟรีค้างไว้เปิดเครื่อง แล้วก็กดปุ่มฟรีค้างไว้นะ อ่าโอเค ดู IP address มาแล้วนะครับ เป็นเลข หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ ตามที่ผมตั้งไว้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ย เราก็แค่เอาสายแลนมาเสียบเลยนะครับ เอาสายแลนมาเสียบ ชึบนะครับ เสียบสายแลนเข้าไปแล้ว ทีนี้เราก็ทำการ <coughs> เอาแอปพลิเคชันที่เราใช้งานอะไรพวกนี้ครับมา มาตั้งมาเลยอ่ะในที่นี้ผมจะใช้ Roywords พี โอ เอส นะครับ เข้าแอปเลย Roywords พี โอ เอส นะ หรือแอปอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสั่งพิมพ์ผ่าน IP Address เนี่ยอ่ะถ้าเป็น Roywords แล้วก็เข้าเมนูการตั้งค่า แล้วก็เข้าไปที่เครื่องพิมพ์นะครับผมสร้างเครื่องพิมพ์มาตัวหนึ่งนะครับ เป็น แลน แล้วก็ใส่ IP Address ไปแล้วนี่เป็น ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ตามที่เราตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้ อ่าลองกด print test หน่อย ชูดออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็ใช้งานเครื่องพิมพ์ Epson ตัวนี้แบบ แลน ได้เลยนะฮะ นี่กดขายของนี่ การใช้ แลน ก็คือมันจะพิมพ์ได้หลายโทรหลายอุปกรณ์นะ โทรศัพท์หลายเครื่องมารุมพิมพ์เครื่องเดียวได้เลยนะครับ ต่างจากบลูทูธที่มันได้หนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ การตั้งค่า ไอ พี Epson แบบ manual นะครับ โดยใช้ NFC ผ่านมือถือที่เป็น Android นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ